ตัวก็เปียกเดียว นะฮะ ครับ พอเริ่มบ่ายนะครับ ปลาก็จะ เริ่มเข้าตลิ่งนะครับ ก็ตีเคาะๆนะครับ อันนี้ตีไม้เดียว นะครับ ตีไม้เดียวขึ้นบกแล้วมันก็กลิ้งลงมาที่ฝั่งนะครับ ลากมาสองทีตึ๊กตึ๊กกัดพวกนะครับ4 เซนสีส้มครับกับไซปลาเข็ม เนาะ ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับหยดยางลูกเทพครับขอบคุณครับ นะครับตีริมตลิ่ง นะครับ ลงคอครับส่งนิดเดียวนะครับ อยู่ริมตลิ่งนะครับ ไซส์ก็ 6-7 ขีดได้ครับตัวนี้นะครับ เกินครึ่งโลแน่นอน โอ้ เต็มจอ นะครับ กบยางลูกเทพครับ ตัวนี้ เป็นสีส้มนะครับ4 เซนนะครับหนัก7 กรัม ช่วงนี้ปลาประมาณ3 โมง 4 โมงนะครับจะ4 โมงละนี่ครับช่วงนี้ปลากำลังเริ่มกัดครับปลามันจะอยู่ริมตลิ่งนะครับชายตลิ่งเลยครับตีขึ้นฝั่งขึ้นหญ้านะครับพอเราค่อยๆเคาะ นิดนึงลากออกมามันจะกัดผิดอยู่ 2-3 ทีนะครับตัวนี้คือถ้าเราลากเร็วอ่ะ มันจะ กัดไม่ค่อยโดนนะครับน้ำมันลึกนะครับตรงนี้เป็นที่น้ำลึกนะครับแล้วก็ ค่อยๆเคาะมันนิดนึงตีย้ำๆครับ ถ้ามันกัดยังไม่โดนนะครับเลยไม่ได้วัดอ่ะมันจะไม่ค่อยระแวงนะครับ เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งถ้าเกิดคนมาเยอะจะระแวงละฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับหยดยางลูกเทพ สีส้มอยู่ในคอนี่นะครับ ไซส์พอเหมาะเลยครับตัวนี้ ฝากผลงานด้วยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะซ้ำนะครับจะซ้ำตรงจุดที่มันมีตัวกัดเมื่อสักครู่เพราะว่า ผมว่าปลาช่อนนะมันอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะครับแล้วก็บริเวณนี้ครับมันเป็นใต้ต้นไม้นะครับจะมีร่มเงา ทำให้ปลามันชอบแอบอยู่นะมันมีหญ้ามีอะไรนี้ครับเราก็ตีขึ้นหญ้าไปเลย นะครับเหยื่อผมมันลุยหญ้าดีอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเลยติดกอหญ้านะครับเราแค่อย่ากระตุกแรงพอเราตีขึ้นไปเราค่อยๆกระชากกระชากค่อยๆแบบกระตุกกระตุกนิดๆนะครับให้มันแบบ เหมือนตัวอะไรกระโดดลงมาจากฝั่งอะครับปลาช่อนมันอยู่ริมๆอยู่แล้วฮะแล้วเราค่อยกรอกระช้านะครับ เดี๋ยวเราก็ ตีบริเวณนี้นะครับ ไม่รู้จะมีตัวอีกไหมฮะเราตีซ้ำเพราะว่าเมื่อกี้เราเอาขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวลองดูครับ กัดนะครับกัดกระเด็นเลย ส่งไม่ทันนะครับ ครับ ไม่ได้ขยับหมายฮะที่เดิม นะครับ นี่ครับ นะเหมือนเดิม นะครับสีเดิมเลยตัวเดิมนะครับเหยื่อก็ตัวเดิมหมายก็ที่เดิมนะครับ พอปลดปลาเสร็จแล้วผมก็ตีซ้ำตีย้ำนะครับสองสามไม้ ครับไม่เกิน เพราะไม่มีตัวมันเอาอยู่แล้วครับเพราะว่าปลาช่อนนะครับมันจะแอบอยู่ที่ประมาณนี้ครับหมายของปลาช่อนเลย คือถามว่าผมรู้ไหมปลาอยู่ตรงไหนผมไม่รู้หรอกผมก็สันนิษฐานตามประสบการณ์ที่ตกปลามานะครับเน้นตรงจุดที่มันชอบแอบปลาช่อนมันจะแอบอยู่ตาม ป่าหญ้าตาม กอเล็กๆที่มีร่มนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะไม่ชอบอยู่โล่งๆสักเท่าไหร่นะถ้ามันไม่จำเป็นอย่างเช่นคลองลอกอย่างเงี้ยครับมันพื้นที่แอบมันก็น้อยมันก็ต้องจะเป็นอยู่ริมตลิ่งนะครับจะนอนชายๆแต่ถ้าเกิดว่ามีที่ แอบได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแอบอยู่ประมาณนี้ครับฝากผลงานด้วยแล้วกันครับ ลองทำตามดูนะครับวิธีการตีนะครับ ขอบคุณครับ แอบไปเดินตีเลาะลิงมานะครับ ลิงมันตียากนะครับเพราะว่ามันจะมีป่ารกๆอยู่นะครับ มาตี แล้วก็ลากออก ไม่กัดนะครับตีพลาดมันก็เลยนะครับต้องลุยหญ้าไปนะครับถ่ายยาก มีลูกกล้องเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ตอนกัด แล้วสับเลยครับ สายเดียวกันนะครับ นี่ครับ สีส้ม นะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนสีแล้วครับเพราะว่ามันจะคงจะจำสีได้ <laughs> คิดเองเออเองนะครับเพราะว่ากลับด้านฝั่งตีฝั่งโน้นฝั่งนี้ไม่กัดนะครับก็เลย นะฮะ ก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ฝากด้วยครับ เดี๋ยวจากลูกเทพสีส้ม มันหมานจ้า ตะเอ ตัวนี้นานนิดนึงนะครับ เดินไปตีไกลเลย ตีเพลินๆนะครับพอปลามันกัดมันก็จะเพลินนิดนึงนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนสีแล้วครับ เป็นสีเขียวนะครับ มันมีหมายที่มันเด็ดกว่านี้นะแต่ผมยังไม่ได้ไปนะครับ มันสนุกตรงนี้อยู่นะครับฝากผลงานไว้อีกตัวหนึ่งครับ เป็นยางลูกเทพ สีเขียวนะครับ ไม่ค่อยได้ออกมาใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสีที่ กับว่ามันเลียนแบบธรรมชาติผมว่าตียังไงมันก็กัดผมเลยอยากใช้สีอื่นมากกว่า นี่ขิงไว้นิดนึงครับ4 เซนเหมือนเดิมครับ7 กรัม กับปลาช่อน ไซส์ข้อมือนะครับ ใหญ่กว่าทำเค็มเยอะครับ ฝากผลงานด้วยครับ ครับผมแบตจะหมดแล้วนะครับ ยังไงก็ วันนี้ขอบคุณนะทุกท่านนะครับ ที่ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ ช่วยกันสนับสนุนนะครับ กด Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ